ลูก ปวดข้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามนะคะ
บวม go to สุรินทร์ Hospital
วันนี้นะคะกิจกรรมส่งเสริมทัศนะทางกายและใจผู้สูงอายุข้อเข่าเสื่อมนะคะ
อย่าปล่อยให้มันเรื้อรังโอเค
บรรยายโดยคุณรัฐนิน
อ้าวต่อไป
ตั้งทวีสิทธิ์เฮียยงของเรา
ยาก็กระเพาะ
ข้อเข่าเสื่อมมีทางรักษาให้หายขาดไหม
ไม่หายรายการสุดท้ายคือผ่า
โครงการนะคะสนับสนุนงบประมาณโดยกองทุนหลักประกัน
สุดท้ายเลย
โอเค
สุขภาพเทศบาลเมืองสุรินทร์
เขาบอกว่าอาการของโรคข้อเข่าเสื่อม
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพฤษภาคมถึง
ไม่สามารถ ให้ ให้รักษาได้เนาะ
กันยายนนะคะ
น่าเศร้าจริงๆเลยนะครับ
เป็นแล้วเป็น ก็มีทางเดียวแหละคือรอผ่าตัด
เขาบอกว่า อาการของโรคข้อเข่าเสื่อมไม่สามารถทำไมครับ
รักษาได้
ให้รักษาได้ เพราะฉะนั้นเรา เป็นแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องเป็น วิธีการคือแค่บรรเทาให้หายเจ็บปวดเท่านั้น
ขอให้หาย
วิธีการคือ
ใส่ ใส่ข้อเข่าเทียม
ข้อเข่าเทียม
เข่าเทียม
กายภาพบำบัด
กายภาพบำบัด
ถูกต้อง
ผ่าตัด
มาปลาหลามา เขาบอกว่าให้ใส่ข้อเข่าเทียมนะถ้าเป็น แล้วก็ต้องผ่าตัดด้วย เวลาผ่าตัดคุณต้องดมยาไหม
ดมสิมันแผลมันทำใหญ่อ่ะ บางคนก็ มันต้อง บางคนก็ ลมยาแหละผ่าตัด
ผ่าตัดต้องดมยาใช่ไหม
เออต้องลมยา
แล้วมันต้องมียาเข้าไปใช่ไหม
ใช่
แล้วร่างกายตอนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมอายุเยอะยัง
แต่ว่า เยอะแล้วบางคนก็บล็อก
แล้วมันต้องมึนๆ
บางคนเขาจะถามหมอถามก่อนว่าจะบล็อกหลังหรือว่าจะฉีดยาสลบให้ถามความสะดวกของเรา
อืม เออ เออ
ผู้มีประสบการณ์
เออ
ทีนี้
อืม
เราก็กลัวนะกลัวได้ยินเสียงเราก็ให้สลบไปเลย
เออ
ได้ยินเสียงเด้
เออ
คิกคอกคิกคอกได้ยินเด้อ
เออ
นอนหลับไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วหายแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นกิ๊กก็เสียงบางทีเสียงหายใจหมอก็มีฮือฮาฮือฮาบางทีเขาก็พูดกัน
โอ้ได้ยินด้วย
ว่าได้ยิน
วิเก่งเนาะเออเห็นไหมคนเราอ่ะหูไม่ตึง
การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม
อย่าตึงหย่อนหมด
ในผู้สูงอายุนะคะ
ไม่ถ้าบล็อกหลังมันได้ยินเด้อ
ใช่บล็อกหลังได้ยินนะ
ไม่มีการรักษาให้หายขาดได้
ได้ยินนะ ได้ยินเสียง
วิธีแก้
ไอ้สแตนเลสมันกระทบกัน
ก็คือใส่ข้อเข่าเทียม และ
บางทีได้ยินเสียงหมอสั่งว่าเอาชิ้นนี้
กายภาพนะคะผ่าตัดกายภาพบำบัด
ชินนะ
เอาอันนั้นนี้อันนี้ได้ยินนะเออ
เออ
ได้ยินนะ
บรรยายโดยคุณรัฐนินตั้งทวีสิทธิ์นะคะ
อ้าว พอเป็นเสร็จ รักษาไม่ได้ ก็ต้องไปผ่า ผ่าตัดก็คือเอามีดเข้าไปล้วงเข่าของเราออกมา อาจจะเกิดอาการติดเชื้ออีกถูกไหม
ใช่
เมื่อผ่าออกมาแล้ว เดินได้ไหม
ลูก
ยังไม่ได้ต้องทำการ
กายภาพ
กายภาพบำบัด
กายภาพบำบัด
ไปกายภาพที่โรงพยาบาลก่อน
โอ้ยเหนื่อยเนาะ
อืม
กายภาพนี้หมอก็ทำตามวิชาเขานะเขาหักเอาเขาถูเอาก็ดึงเอา
อืม
เอาลวดเอาเหล็กมาใส่คอทำเออลวดใส่ยางมา เอาห้อยถุงทรายกี่กิโลกี่กิโล เออทำให้เราน่ะเออผ่านมาแล้วห้อยทรายกับประคบเย็น เอาไอ้นั่นน่ะเย็นเย็นเอาไปใส่ตู้ก็มีไปใส่ตู้เย็นก็มีเอาประคบร้อนประคบเย็นเลย
โอ้
ไปทุกวันเลยน่ะไปประคบน่ะเออไปกายภาพ
โอ้ ดีเนาะที่ผมเป็นผู้ชาย โอกาสเสี่ยงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ผู้หญิงมีเสี่ยงเยอะกว่านี้เนาะอ้าวเพราะฉะนั้นเวลากายภาพบำบัดถามว่าเมื่อเขากายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลปวดเจ็บ สั่น ทรมานเสร็จพอเขาออกจากโรงพยาบาลอัญเชิญเราออกมาจากโรงพยาบาลเราต้องมากายภาพต่อไหม
แล้วแล้วก็มาทำ
ก็ต้องมาทำต่ออีก
ทำที่บ้านน่ะเนาะเออ
เห็นไหม มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เจ็บตัวเจ็บใจเจ็บทั้งร่างกายกลับมาพอมาทำที่บ้านเสร็จก็เจอลูกสาวด่าพ่อมันก็เฮ้อแม่ก็ กรรมชีวิตแต่มันคือสัจธรรมที่เราต้องมีเพราะมันคือสิ่งที่รองรับตัวเราต้องครึ่งตัวเราเราทำอะไรกับมันไว้อะมันก็มา เพราะฉะนั้นเราเจ็บป่วยล่ะอย่าไปพูดถึงว่า เราอะ ป้องกันแล้วแต่อดีตที่เราเคยทำไว้เช่นบางคนทำก๋วยเตี๋ยวเช้าขึ้นมาก็ลวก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 ทำมาสี่สิบปีสามสิบปีแล้วแก่ตัวคุณจะสบายได้ไหม
กินรสก๋วยเตี๋ยวเออ
ไม่มีทางคุณนอนน้อยคุณ
ใช่
ตอนสุดท้ายมาคนที่ลำบากคือลูก เพราะนั้นจงรักษาตัวเองอันนี้อายุเท่าไหร่สิบแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าทำงานหนัก ทำงานสบายๆแล้วอย่าเครียดเข้าใจไหมจ๊ะ สาวน้อยปากแดงเห็นไหม อ้าวต่อไปเรามาดูวิธีการที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดข้อเข่าเสื่อม มีอะไรบ้าง เออ ป้องกันข้อเข่าเสื่อมมีอะไรบ้าง
ทานแคลเซียมเยอะ อืม
อ่าแคลเซียมนี่ก็คือไม่
แคลเซียมช่วยไม่ค่อยได้แคลเซียมเยอะไม่ได้
อันนั้นคือรักษาแล้วเนาะเราก็ป้องกันหนึ่ง ข้อเข่าเสื่อมมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายข้อถูกไหม
ออกกำลังกาย
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องออกกำลังกายข้อให้เยอะๆเช่นเวลาคุณไปวิ่งถูกไหมมันก็มีแรงกระแทกที่ทำให้ข้อหัวเข่ามันได้ถูกไหมการวอร์มการยืดเหยียดของร่างกายถูกไหมถูกไหม สอง
เงียบ ลืมหมดแล้ว
เวลาไปไหว้พระ เวลาไปไหว้พระ ไม่ต้องนั่งพับเพียบ ให้นั่งเก้าอี้ นี่คือที่ของฉัน ไม่ใช่ลงไป กราบ มันไม่ใช่ที่ของคนแก่ที่ทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมเลย
แล้วขึ้นลงบันไดก็
ใครใครจะว่าฉันนั่งหัวโดอยู่คนเดียวช่างมันเถอะ ก็ชีวิตฉันเวลาเวลาฉันป่วย พวกแกที่นั่งอยู่ข้างล่างมาเยี่ยมฉันไหม เราก็ต้องดูแลตัวเราถูกไหม ชีวิตตัวเราคนเดียวโดเด่ก็ช่างมัน เพราะเรารักษาตัวเอง อะเวลาถ้าเกิดผมจะเป็นน่ะหรือว่าผมอายุเยอะขึ้นแล้วอ่ะ ต่อให้ผมอายุ แปดสิบปีแต่หน้าตาเหมือนอายุหกสิบผมก็จะนั่งเก้าอี้มีอะไรไหม ก็ชีวิตเราต้องดูแลอ่ะถูกป่ะ เออเวลาที่เราพังงาพังงาไปคุณมาดูแลไม่คุณมีแต่ด่าด่าด่าเราอ่ะถูกไหมเราต้องรักษาตัวเราให้ เป็นนางงามเหมือนอภัสราอายุเจ็ดสิบกว่าแต่ว่าสวยสด
ยังสวย
นี่คือสิ่งที่เราต้องเป็นแบบนั้น Are you okay?
แล้วเวลา
ต่อไปข้อที่สาม เวลาไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแบบไหน
ห้องน้ำแบบนั่งชักโครก
ถูกต้องไอ้นั่งยองอย่างนี้อย่างเงี้ย
ไม่ได้เลย
ไม่เอาเราต้องไปแบบนั่ง
ยอม
นั่งยอง